สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องแมว น้องแมวกินหัวอาหารค่ะ แต่เช้าเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาก็กินหัวอาหารเลย เข้าห้องส้วมก่อนแล้วก็กินหัวอาหาร มาค่ะ มาค่ะ มากินเลยลูก กินเลยครับ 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 กินหัวอาหารดื่มน้ำแล้วก็เข้าห้องน้ำค่ะ 3 อย่างเลย หิวมากเลยลูกฮะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ตอนเช้าๆ น้องแมวกินหัวอาหารค่ะ อีกสักพักจะขึ้นไปดูนกกัน อิ่มยังครับ อิ่มยังคนสวย อิ่มหรือยังครับ อิ่มแล้วค่ะ ปะขึ้นไปดูนกไปลูกปะ ไปดูนกปะเร็ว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  แมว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 ขึ้นมานี่เร็ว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  แมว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  แมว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  มาเร็ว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  ไปดูนกเร็ว ไปดูนกกันดีกว่าเร็ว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  นกมาแล้ว เอากระโดดกระโดดกระโดด เดี๋ยวขึ้นไปดูนกกันดีกว่า เนาะ บรรยากาศเช้าๆค่ะ น้องแมวมาดูนกแล้วว้านั่นน่ะนกบินแล้ว เอาขึ้นไปดูนกเร็ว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 คุณน่ะ ดูนกดูนก มาดูนกมาดูนกนู่นน่ะบินเกาะเต็มเลย โน่นน่ะโน่นน่ะนั่นน่ะบินเกาะ หลักไฟด้วยน่ะเร็ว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  หยอกกันพี่น้อง โอ้โห เล่นไม่มีมารยาทเลย <laughs> ใครยังไม่มาเนี่ย นู้นนกเกาะอยู่บนเสาไฟด้วยนะ นกอยู่โน้นนั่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 นดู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 โน่นนั่นบินไปอยู่นั่นน่ะ มองไม่เห็นนก เอ้ยเจ็บเจ็บ ขอบคุณมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ